พอยังไวเลยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่172รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ
มีนั่ง พัดลมชั้น2มา2ขบวนนะครับ ออกจากราชบุรีไปก็จะไปจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับเป็นสถานีต่อไป